ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาละค่ะมื้อนี้สิพาเลาะนะคะ เมียหัวหน้าสิพาเลาะนะคะเมียหัวหน้าสิพาเลาะเบิ่งบ้านพักกันแล้วกันนะคะพี่น้องนะคะมาฮอดมาถึงแล้วจังสี่กะเมียหัวหน้าก็สิพาเลาะเบิ่งนะคะว่ามีหม่องใดเปลี่ยนแปลงแน่เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปกันเลยนะคะกับเมียหัวหน้าพาเลาะจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ ทางเขาก็สวยงามทีเดียวเชียว เป็นซุ้มเป็นโดม มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เออเป็นโดม เป็นซุ้มประตู ประตูโค้ง <laughs> ว่าง่ายๆ กำลังอ่าปรับปรุงอยู่นะคะปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆอยู่ต้นไม้ต้นหยังซื้อมาก็ยังบ่ทันได้ปลูกบ่ทันเรียบร้อยค่ะเพราะว่า สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดนำเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ก็เลยสิอาจจะแบบว่าของรกแน่ของหลายแน่เพราะฉะนั้นแล้วก็ แต่ว่าอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยากพาพี่น้องเบิ่งก็ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะอันนี้หอส่วนนี้คือหม่องสาวจงอางอยู่หม่องสาวจงอางนอนเนาะ นี่ บ้านหลังเก่านี่บ้านหลังใหญ่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ก็สิเยอะแยะมากมายค่ะเพราะว่า เพิ่น นี่กำลังเฮ็ดอยู่ค่ะหม่องนี้ก็สิปลูกต้นไม้กั้นไว้นะคะเพื่อความสวยงามเห็นบ่ค่ะ ล่างต้นไม้นี่ นี่ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดนะคะเพราะว่านี่เห็นบ่ต้นไม้นี่เอามากองไว้ เต็มอยู่นี่ค่ะ ต้นไทรค่ะต้นไทรน้อยต้นไทรแคะค่ะเอามากองไว้นะคะ แล้วแล้วค่ะเหลือตั้งแต่ สำหรับอันอ่างต้นไม้ก็แล้วแล้วแล้วล่ะเหลือแต่เอาดินมาใส่แต่ว่า ก็ยังบ่ทันได้เคลียร์เคลียร์พื้นที่เห็นบ่ค่ะยังมีสภาพความแบบว่า เป็นกองหินกองดินอยู่เพราะว่ายังบ่ทันแล้วเนาะหัวก็ได้หาสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อืม ทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นหอทรายค่ะพี่น้อง เป็นหอทรายเนาะนี่ หอชายก็มีคือกันเด้อค่ะ มีคือกันอ่างต้นไม้เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะเขาเรียกว่ากระถางต้นไม้ยาว ต้นไม้ใหญ่เนาะทางหอไม้ไฟทางนั้น เนาะแล้วก็บ้านใหญ่ เนาะทางพุ่นก็สิเป็นโดมคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงก็สิเปลี่ยนแปลงไปเฮาสร้างเฮา อ่าเพิ่มเติมหลายอย่างเนาะค่ะ นี่ อันนี้เห็นบ่ พี่น้อง ยังเป็นกองดินกองหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออมองนี้ก็สิเป็น อ่าโล่งค่ะ โล่งของก็คือดีโกโก้นะคะผลิตภัณฑ์ดีโกโก้ค่ะ อันนี้คือจะเป็นโรงงานผลิตภัณฑ์ดีโกโก้นะคะ อันนี้เป็นโรงงานค่ะโรงงานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดีโกโก้นะคะมองนี้นะคะก็กำลังสร้างอยู่ค่ะ สร้างเพิ่นกะ เฮ็ดอยู่ค่ะสร้างเพิ่นจะลงงานประมาณ เก้าโมงเนาะค่ะ ด้านพุ่นก็จะเป็นหอยิ่งค่ะเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องด้านหลังก็มีแต่ นั่งร้านค่ะเต็มไปหมดค่ะ อันนี้ก็สิสร้างออกมาอีกโดมออกมาอีกปิดออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันนั่นอีกนะคะแล้วก็มีกำแพงสูงขึ้นมารั้วรอบขอบชิดแล้วค่ะ ลัดเลาะมาทางพีก็จะมีบ้านน้อยค่ะ เฮือนน้อยไว้พักสำหรับต้อนรับแขกนะคะอหย่างต่างๆนะคะไว้สำหรับต้อนรับแขก นะคะทางนี้ก็จะเป็นโดมซ้อมของเฮา นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องชุดห้องเก็บของค่ะ เก็บชุดเก็บของตามเดิมคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเวทีเนาะ พอสมพรมาเอาของอยู่ สาวจงอางว่าท่านเอาชุดน้ำมูนะคะเดี๋ยวให้พอสมพรมาพรมา อ่า ขนชุดให้สาวจงอางเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แอบส่องเวทีของเฮากันแล้วกันเนาะพี่น้อง มีใครมาบ้างแล้วเอ่ย ป๊าดอีโยอาบน้ำไปเนี่ย
ไม่ค่ะ ก็ ทวนแค่ห้านาทีก็กลับไปนอนต่อแล้วผู้หญิงก็ซ้อมต่อก็เลยไม่อาบใช่
อีหลีนี่ อ๋อคือตัวให้ฉันอาบน้ำสัน
เอาผู้หญิงซ้อมต่อไหม
เตคุณว่าโยค่ะเบิ่งพี่น้อง สภาพศพของนาง
จะเป็นมาทายย่ำเฮาบ้านนั่นเนาะ
เอากระทายย่ำนี่หรือไม่ทายย่ำนี่ทายย่ำใดก็ต้องทายย่ำนี่ล่ะย่ำสดๆนี่ล่ะ อันนี้คุณโซค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม นางเอกสาวหน้านางเอกสาวหน้าเหมือนปลากระโห้ อาบไปนี่น้ำ
คุณว่าสาว อาบแล้ว
ตี คือตาตูบแท้ นี่
พร้อมปะ พร้อมมากค่ะ
น้องมินตามากระทืบโลงค่ะ
ว้าหากาแฟกินกันบ่ไหว
อันนี้น้องลิซ่าค่ะ
รอเรนอะไรคะรอเรนรอเรน
จะมาล้อเล่นเอียงคาหนาคือล้อลีเอะนี่
โอ้ยหนอ
เออ น้องอุ้มค่ะ
เอาไม่ยังเอา
เอ้ย ไม่ได้มีความสำคัญปานนั้น ไม่ได้ว่าสิมีความสำคัญปานนั้น อีวันอาบน้ำยังแต่ตอนเย็นนะ เมื่อตี นี่ค่ะพี่น้องเวที เมื่อท่านแล้วค่ะหัวก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวสั่งแพทย์จะมาจัดการต่อเนาะ สั่งแพทย์สิมาจัดการต่อ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาแอบส่องซื่ออยากให้พี่น้องเบิ่ง เอาลืมเห็นพี่น้อง อันนี้คุณพ่อค่ะ คุณครูเบลค่ะ มาถ่าแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสั่งแพร่ก็จะมาจัดการต่อ มาเพิ่มความสวยงามให้กับเวทีอีก เวทีก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ เราก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่นยังบ่ทันตื่น บ่มีหยังดอก กำนันแพยังบ่ตื่น กกไข่อยู่
สวัสดีค่ะ
โอ้ย กล่องเสียงมีปัญหาเหรอครับ
ว้าย มาใหม่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องป่องแป้งค่ะ
ชื่อน้องป๋องแป้ง ได้ยินข่าวว่ามีผัวแล้วเรียบร้อย
ว้ายยังโสดค่ะ
ข่าวรายงานว่ามีผัวแล้วเรียบร้อย
ไป ไปติดตามได้นะคะชื่อเฟซว่าน้องแป้งวักเอลเด้งนะคะ
อ๋อ โสดใช่ไหม
โสดค่ะ
คนชื่อแม็กอะใครอะ
อันนั้นน่าจะเป็นพี่ชายแม่
อ๋อ เอาพี่ชายแม่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
อืม อันนี้น้องอะไรเอ่ย น้องแบงค์ อันนี้ก็มีผัวแล้วเรียบร้อย นะคะ ของเขาดีจริงๆ มาแล้วเขาก็มีผัวเลย พวกที่อยู่เก่าๆนะ สมควรเผาทิ้ง พวกเก่าๆนะเผาทิ้ง ฮะ ไม่มีใครเอาค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ศัตรูคู่ชะกาจของเรา
ฝากติดตามช่องเจนนี่กุลธิดา Official ด้วยนะคะ
ศัตรูของเรา เบื้องปากพี่น้องโทรศัพท์ตกใส่สมน้ำหนาบอก สัวหายสัวขาดเล่นโทรศัพท์ยังไงให้มันตกใส่ปากเจ้าของจะว่าบวมปานนั้น <laughs> เอาเล่นอยู่ยังไงสาธิตเบิ่งดู
เมืองหนัง
บัดนี้รับบ่บัดนี้
เขามาซูน
เขามาซุ่น
มูมาซูน
โทรศัพท์ตกใส่จะว่าปากแตกพี่น้อง เออ
มุย
สัวคักสัวแน่ โอ้ย บ่เคียมคักหาย อาบไปนี่น้ำ
โอ้ยเดี๋ยวเหงื่อก็ออกอีก
<laughs> อ๋อ น้องเจนเจนนี่ค่ะ แฝดน้องจงอางค่ะ นี่ค่ะ เข้าของเครื่อง ประดับต่างๆ ชุดเชิ้ตต่างๆ ก็จะอยู่น้ำมูนี่แหละพี่น้อง ใครอยู่ฝนบ่ตกเนาะ คันฝนตกก็จะผาหมดแล้วค่ะ เนาะ พาเบิ่งเบื้องหลังนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พาเบิ่งเบื้องหลังนำพี่น้อง ด้านหน้าเวทีสวยงามแต่ว่าเบื้องหลังของห้องก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ อันนี้คือความเป็นจริง คือเบื้องหลัง ความเป็นจริงที่เผชิญหน้าอยู่ ออกจะดูอึมครึมและหนักแรง โตกันมายังไม่ทันจะแกร่งยังแจกแจงตัวเองไม่เสร็จเลย นี่คือเบื้องหลังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่มันแคบค่ะอยู่ในโดมก็ต้องจะอ่าเฮ็ดแคบๆตามนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องอยู่ตามนี้เพราะว่าสถานที่แคบ แต่ว่าด้านหน้าเวทีก็เต็มเปี่ยม คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะถึงแบบว่าสถานที่จะแคบก็ด้านหน้าเวทีก็คงอลังการเต็มเปี่ยมคือเก่าฝากไว้แน่ไลฟ์ที่ยี่สิบสองเราจะได้ไม่ลืมกัน อันนี้ใครคะนี่
สวัสดีครับเอ้ย
สวัสดีจ้าโอ้ ย
สวัสดีตรงไหนพี่ไหม
ว่ามันไปสู้สุคติแล้ว
<laughs>
ป๊าดโธ่
ที่จุ๋มยังไหนบ้างไหนเนี่ย
เอากับมอขับมอไซค์เหรอเนาะมาขี่มอไซค์มา
อ๋อป้า ดเลยแต่
ป๊าดที่โธ่เนาะว่ามันบ่อยู่บ่เห็นหน้าเอามาขึ้นคือบ่เห็น
ยังยกมือหวัดดีบ่เห็นกันเลยเออเลยไป
ติบ่เห็นอีหลีเด้เมื่อคืนนี่
<laughs> แสดงว่าไปแล้วตาน่าเรียนหลาย
เออบ่บ่เห็นคันระยะในนี่นี่เห็นอยู่ระยะระยะนี่ก็เห็นอยู่แต่ถ้าระยะนี่แต่โควิดแล้วของฝาก
ๆเรื่อง
<laughs>
หลากหลาย
ของฝากจะได้เรื่องอยู่แต่โคกเนาะหาเก็บแต่เห็ดเนาะ
บ่ บ่เป็นดอกบ่เป็นดอกสัตว์บ่เป็นดอก
อืมไปเก็บแต่เห็ดแต่หยัง
เรียนกันนี่ล่ะ อืมคือฮอดเนาะบ่คือฮอดจังได
อันนี้น้องอะไรครับนี่
ค่ะแล้วก้อยค่ะ
อันนี้มาใหม่เหรอคะ
ก็สุรี
ค่ะ มาใหม่
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงแท้
ผู้ผู้หญิงผู้เดียวเนาะ
<laughs> หญิงแท้
อันนี้หญิงแท้คนเดียวนะคะนอกนั้นกระเทยเหมิดกระเทยกับกระเทยผีอืมพุ่นซึ่งนางพุ่นแห่งผีค่ะนี่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งนี่แหละครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ค่ะ
ว่าทำขี้ไก่อันขี้ใส่หัวดอก
อันนี้น้องอะไรครับ
ขี้ไก่ขี้ใส่หัวหล่อนแม่กู
นี่ อันนี้
สวัสดีค่ะ
เมียจงอาง
บีบีกนกวันนะคะ
อันนี้เมียจงอางอันนี้ภรรยาใหญ่เนาะพี่น้อง
แม่นอีหลีเตี๋ย
อืมมีทั้งผัวทั้งเมียเด้
ทั้งผัวทั้งเมีย
ผัวก็คือหัวหน้านกพงศกร
อืม
เมียก็คือบีบีกนกวรรณ
อืม
อาบไปน้ำ
อาบแล้วบ่ได้ทาแป้งซื่อๆทาแต่ครีม
ส สาบาน
แม่น
หน้าไปโดนอะไรมานะ
หน้าเป็นเชื้อรากับแมว หน้าติดเชื้อรากับแมว
เอาทั้งหมาทั้งแมว
ไม่มันติดแต่แมว
เหรอ
หมาเพิ่งเอามา
เอามาสิไปหมกใส่ปี
โอ้ยอยากอายเพิ่นแน่
บัด บัดอันบัดเอียนั่นคือบัดนั้นบัดเอียนั่นคือบ่เป็นน้ำแมวซั่น
อยากอายเพิ่นนะ อิหยังเกาะ
บัดบัดอีกาแฟเลี้ยงคือบ่เป็นซั่น
อันมาโยเป็นก่อนหมู่กับ
ติเออมันมันหน้าฝนเนาะ
แม่นมันหน้าเพิ่น
มันก็สิแบบว่า
มันคือกระติด
อันนี้ลูกไผ่ค่ะ ลูกไผ่กับลูกชาย อยู่ว่ามันยังไม่อาบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนอาบแล้วเมื่อเช้าไม่อาบจะถามทำไมซ้อมแป๊บเดียวเองไปนอนต่อแล้วเนี่ย
อืม มาเฮามาจบด้วยผีตะปู เอามันโทรหาผู้ชายอีกแล้วใครกูติดทายแน่แล้วโทรหาผู้สอนร้อนไส้ ได้
ไม่ตั้งตั้งนาฬิกาปลุกหรือเปล่าว่าทำไมเหมือนผู้ชายโทร
โทษเด้อยาย ได้ยินข่าวว่าไปเฝ้าเขาคักแน่แท้ แม่นบ่
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นทางสอดแจงเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ
แม่นบ่
อะไร
ได้ยินข่าวว่าเฝ้าเขาคักแน่ อันนี้น้องอะไรครับนี่ ฮะ
น้องพลอยครับ
น้องพลอย
พลอย
น้องทอย น้องทอย ได้ยินข่าวว่ามีคนมาเฝ้า ใช่ไหม ฮะ มีคนมาเฝ้าแล้วใช่ไหม ฮะ สวัสดีครับ อันนี้ใครครับนี่ ชื่ออะไรครับนี่
เต้นครับ
ฮะ
เต้นครับ
ชื่อเต้น อันนี้พี่เต้น รอซ้อม คุณผู้ชมถาซ้อมเนาะ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ ไลฟ์ที่ ยี่สิบสอง เราจะได้ไม่ลืมกัน หมอลำเสียงวิหกฝากไว้แน่ ผลงานบนเวที ผลงานทั้งเวที นะครับกันอลังการแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เซอร์ไพรส์ สาวจงอ่างมาแล้วเมียหัวหน้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ ให้พี่น้องพิจารณา ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เอาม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 าตัวสุดท้าย
อ่ะตัวสุดท้าย
มาตัวสุดท้าย
อีนี่นะเป็นตัวสุดท้ายนะ
แม่เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ถ่ายคลิปโปเสียไปตัดต่อเสียหมาซึ่งกัน
ถอดอีบัด
อันนี้น้องอะไรเนี่ย
น้องเอค่ะ
ฮะ อ๋อ พีพีค่ะ
น้อง
ครับ
เธอว่าแม่จอยลงบ่
จอย
จอยจอยจอยก็ตอนเขาไปอันไล่สดกันจงใสเทสารแหนชาแนลอยู่ติ
จอยจอยจะว่าคอยว่าแม่นเจ้าเป็นเด็กใหม่พุ่นแล้ว
ถามก็จะมันบ่พอดำพอดีเนาะจอยอีหลีบ่นี่
ว่า จอยอีหลีบ่มีฮอดพุงว่าเป็นเด็กใหม่ที่แรกน่ะนึกว่ามันเด็กใหม่เด็กใหม่อิหยังหน้ามันคือกันกองชิงว่าถือรถเหยียบแท้ซะเด้ สมาเฒ่าแท้ซะเด้ เจ้ามาแต่ไสหั่น
ไปเอาเข่า
<laughs> นั่นติแนวกินน่ะ
ห้อยเกียร์
โอ้กินข้าวโรยเกลือพี่น้องวิธีลดความอ้วน
บ่ได้ขี้ที่เด้ บ่ได้ขี้ที่แม่กินจังซี่มาแตาน้อย
พี่ เอาหนูก็เอาหนูก็กินจั่งซี้แต่น้อยเดะล่ะ
ยามมาตาหน้ายางน้ำกรดแม่แม่ก็สิปั่นข้าวห้อยเกียร์ให้ยางน้ำกรดแม่คือจังมันหวานหวานแซ่บแซ่บ
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ติดขันเมื่อยขันเมื่อย ขันเมื่อยขันเพลีย แม่ไปกินข้าวห้อยเกลือข้าวฮ้อนๆจักหน่อยห้อยเกลือแม่มีแห้งยาวสำรวจนี่
ยามมื้อเช้าเราส่ายข้าวใหม่ใหม่อายหวนหวนเนาะเออร้อนร้อนข้าวร้อนร้อนก้นก้นหวดแหมโรยเกลือ
ตอนนี้ข้าวฮ้อนๆอยู่นี่
มันก็หวานแล้วเนาะของน้ำลายเรานั่นมันไปถูกกับแป้ง
ผู้ลางคนว่าอั่นแม่ใหญ่ไฝคือกินเป็นตะรวยแท้คอมเมนต์อยู่ในไลน์ด้วยเด้
ค่ะ
บ่แม่นเด้มันมีแห้งมันแซ่บมันกินมาแตะหน่อย
ค่ะ
ลาบงัวก็ซื้อมากินอยู่ซอยจุก็กินอยู่ซูจีอันหมูกระทะก็กินอยู่
บ่แม่นดอก
แต่ว่าฉันกินอันนี้แล้วฉันมีแห้งแหม
บ่แม่นดอกพี่น้องอันความจริงแล้วจ่งเงินไว้แต่เปย์ผู้ชาย <laughs> ผู้ใดกำลังขัวโคเล็กโคเล็กโคเล็ก พี่พี่น้องความอลังการยังบ่ทันได้หมดเนาะฉากเรา กำลังเฮ็ดอยู่นี่ คุณพ่อค่ะผู้เฮ็ดฉากค่ะ อืมคุณพ่อผู้เฮ็ดฉากค่ะ
ครับ
โอ้ครับว่าซั่น <laughs> เฮ็ดหยังนี่พ่อ
ขัวหมู
ป๊าดโธ่
ขัว ก้อย
เป็นตาแซ่บแท้ ไปเต้นแล้วมันสิบ่ออกมาบ่พ่อ ไปเต้นแล้วมันสิบ่ออกมาบ่อันนี้พ่อสมพรค่ะ ว่าสิเอาอิหยังมาให้พ่อหยิบบุ แม่งพี่น้องมึงแหน่ นี่ ห้องสาจงอางจะอยู่หม้องนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ชุดคือกันชุดเต็มแล้วเนาะ นี่ อยู่หม้องนี้ นี่ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมจ้า